สวัสดีครับวันนี้เราจะมาลง ไอ้ทะเบียนคนละครึ่งเนาะเฟส สามกัน เดี๋ยวลองดูครับผมเนาะดูไปพร้อมกัน ขั้นแรกนะครับเข้าไป ที่ ดับเบิลยู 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 คนละครึ่งก่อนนะครับถ้าคนที่ใช้ในคอมพิวเตอร์เนาะ มาหน้าที่ ลงทะเบียนคนละครึ่งนะครับตามนี้เลย สำหรับประชาชนนะครับคลิกเข้าไปนะครับผม อ่าอย่างเงี้ยเขาบอกว่าสามารถลงทะเบียนเฟสสามคนละครึ่ง ได้ตั้งแต่หกโมงถึงสี่ทุ่มนะครับปิดไปครับผม ตัวนี้ ก็จะเป็น ข้อความให้เราอ่าน เพื่อยอมรับเนาะก็กดติ๊กตรงข้าพเจ้า ได้อ่านแล้วก็ ยอมรับแล้วก็ยืนยันนะครับ ที่กด ที่ยืนยันเนี่ยยังไม่ขึ้นเนี่ยผมว่ามันน่าจะยังไม่ไม่หกโมงดีน่าจะ น่าจะเป็นประมาณตีห้าตอนนี้ มือไอในคอมผมมาหกโมงละแต่ในมือถือผมเป็นตีห้า ห้าสิบแปดอยู่นะครับผม เดี๋ยวเราลองดูใหม่เนาะเวลามันอาจจะยังไม่ได้ อ่าได้แล้วเมื่อกี้เวลาไม่ถึงอ่ะพอกดปุ๊บเนี่ยครับ ก็มากรอกชื่อเราเนาะ ชื่อนามสกุลนะครับตามบัตรประชาชน ก็เลขหลังบัตรด้วยนะครับ มันก็ใส่เบอร์เราไปนะครับ เมื่อเรากรอกอะไรสำเร็จแล้วเนาะ ปึ๊บอ่าก็ลองลองกด ลงทะเบียนดูนะครับปึ๊บ ท่านกรอกข้อมูลไม่ถูกต้องหรือไม่ครบถ้วนกรุณา กรอกข้อมูล แล้วลองใหม่อีกครั้ง อาจจะมีช่องไหนที่ไม่ถูกต้อง อ๋อ มันจะขึ้นสีแดงให้นะครับผมที่เรา ไม่ได้กรอกแล้วมันบังคับครับ เราก็กลับไปใส่ซะ ก็ ลองดูอีกทีนึงปึ๊บ ปุ๊บมันก็จะให้ยืนยันเนาะเมื่อกี้กดลงทะเบียนทีนี้กด ยืนยัน อ่าที่จำเป็นนะครับเบอร์มือถือนะครับให้ถูกนะครับ มันจะมีส่ง โอ ที พี มาอ่าเนี่ยรอใส่ โอ ที พี นะครับผม อ่าตามนี้นะครับ ตามที่มันให้นะครับ เราก็กดยืนยัน ปึ๊บ ระบบได้รับข้อมูลของท่านแล้ว โดยที่จะดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติของท่าน ตามเงื่อนไขโครงการต่อไปทั้งนี้ โครงการจะแจ้งผล การเข้าร่วมโครงการ การเข้าร่วมโครงการผ่าน เอส เอ็ม เอส แอปเป๋าตังภายใน สาม วันนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับผม อ่าผมสามารถตอนนี้ผมลงทะเบียนใน ในตัว คอมพิวเตอร์นะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็คือตัวเนี้ย ผมก็คือรอรอ message ในเป๋าตังผม สาม วันนะครับ อ่าตัวนี้ก็คือมีบางบางบางส่วนที่เขา อ่าคุยกันว่า อาจจะต้องไปลงทะเบียนที่ตู้อ่าของกรุงไทยไหมอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีผมก็ต้อง ได้ลง นะครับเอาบัตรประชาชนไปลงที่ที่ตู้กรุงไทยแต่ ตรงนี้เดี๋ยวผมหาข้อมูลให้อีกทีนึงก็คือหลักๆผมลงตรงนี้เสร็จละก็คือผมรอรับสิทธิ์ละ แต่ถ้ามันได้ลงที่ตู้อย่างเงี้ยถ้ามันมีเดี๋ยวผมจะทำเป็น อี พี สอง ให้ดูอีกทีนึงว่าอ่ามันต้องเอาไอ้ตัวเลขบัตร ไปลงที่ตู้นะครับแต่ตรงนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวผมหาข้อมูลให้อีกทีนึงแต่คือหลักๆตอนนี้ผม ลงทะเบียน เสร็จแล้วนะครับผมของส่วนของที่ลงทะเบียนผ่านในเว็บไซต์เนาะก็คือรอรับสิทธิ์ตามที่เขาบอกนั่นแหละภายในสามวันเพราะว่าผมก็มีแอปเป๋าตังที่ผมใช้มา ที่เฟสหนึ่งเฟสสองอยู่แล้วนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับรีบลงนะครับลงเช้านี้นะครับหกโมงนะครับถึงสี่ทุ่มตามที่เราได้อ่านเมื่อกี้นะครับผม โอเคครับฝากติดตามด้วยนะครับผมครับสวัสดีครับ